ผมไอเฟิลในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเล่นเกมโลกของบักสำรวย อืม ก็แปลตรงตัวมันเลย ไม่อ่านมาแล้วภาษาอังกฤษตัวละครที่ผมจะนำมาเล่นนั่นก็คือ Pebble ส่วนวิธีการได้น่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะ ก็ไม่รู้จะบอกไปทำไม แต่ก็จะบอกอยู่ดีสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น หรือเพิ่งรู้จักเกมนี้ได้ราวๆสิบวินาที ถ้าจะเอาตั้งแต่เริ่มเล่นใหม่ๆเลย คุณก็แค่ต้องเข้าไปเล่นในเกม เอาตัวรอดให้ครบ สิบห้า ชั้น ซึ่งมันเป็นยอดสะสม ไม่จำเป็นต้องไปถึงชั้นที่ สิบห้า หรอก หากเอาตัวรอดได้ครบ สิบห้า ชั้นแล้ว มันก็จะปลดล็อกให้ซื้อตัวละครที่มีชื่อว่า Toodle ในราคา สามร้อยห้าสิบ น้ำหมึก จ่ายตังค์ซื้อเธอซะ หลังจากนั้นนำเธอไปไล่เก็บ quest หก quest เพื่อทำ mastery หนึ่ง กดหยิบไอเทมตามด่านให้ครบถึง สามสิบห้า ครั้ง สอง กดใช้ไอเทมให้ครบถึง สามสิบห้า ครั้ง สาม มีระยะการเดินหรือวิ่งให้ครบ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย เมตร สี่ กันน้ำหมึกให้เสร็จครบ สามสิบ เครื่อง ห้า มียอดสะสมในการผ่านด่านให้ครบถึง สามสิบ ชั้น และ หก กดใช้ skill แบบกดใช้งานของ Toodle ให้ครบถึง เจ็ดสิบห้า ครั้ง เพียงเท่านี้ก็จะได้น้อง Toodle ฉบับแบบ mastery มาครอบครอง แต่ที่พูดมานั้นมันก็แค่เงื่อนไขข้อแรก ยังเหลืออีก สอง เงื่อนไขที่จะต้องทำ แต่ว่า สอง เงื่อนไขที่เหลือนี้มันก็ไม่ได้ยุ่งยาก แถมเข้าใจง่ายสุดๆอีกต่างหาก เงื่อนไขที่ สอง มีน้ำหมึกเตรียมไว้แค่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หยด ส่วนเงื่อนไขที่ สาม คุณก็แค่ต้องไปหา research พญามาร Twisted ระดับมหันตภัยที่พาเหล่า player กลับไปหน้าเมนูเกมแล้วไม่รู้กี่ศพให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ก็ต้องอดทนใช้ดวงในการสุ่มหามันหน่อยนะ ซึ่งการที่มันเห็นคุณก็เท่ากับ research ไปแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ได้จากการเก็บแคปซูลในด่านที่มันอยู่อีก สอง ชิ้น แต่ถ้าอยากได้เปอร์เซ็นต์ที่มากกว่านั้นก็ต้องอดทนเล่นไอ้หมอนี่ไปซะ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้น้อง Pebble สุดน่ารักมาครอบครอง easy จัดจัด Pebble เปิด status มาดูก็รู้เลยว่าเป็นสายล่อตีนแน่นอน เพราะด้วยค่าความไวในการเคลื่อนที่ที่สูงลิ่วเต็ม ห้า ดาว แต่กลับกันค่าความไวในการกันน้ำหมึกช่างต่ำตมเพียงดาวเดียว ส่วนเรื่อง skill ก็มีถึง สอง skill แน่ก็เพราะว่าเป็น main character นะ skill แรก Speak เป็น skill แบบกดใช้งานที่ Pebble จะทำการเห่าเสียงดัง ส่งผลให้ Twisted แถวนั้นวิ่งกูเข้ามายังจุดที่ Pebble ส่งเสียง แถม skill นี้ยังทำให้ Pebble มีค่าความหลบหลีกเหลือเพียงแค่ติดลบ สี่สิบ หน่วย ราวๆ สิบ วินาที ส่วนระยะเวลา cooldown ของ skill Speak ก็คือ หกสิบ วินาที Fade เป็น skill แบบติดตัวที่จะทำให้ Pebble เห็นไอเทมต่างๆ ที่อยู่ในระยะ เห็นเป็นออร่าสีขาวๆ ขึ้นมาเป็นระยะระยะ อันนี้ผมก็ต้องขอฝากบอกผู้พัฒนาหน่อยนะครับว่าให้มันขึ้นแค่ออร่าสีขาวๆได้ไหมไอตัวหนังสือไม่ต้องเอามันขึ้นมาด้วยหรอก เห็นแล้วปวดตาสุดๆไปเลยอะทำให้การเล่นในรอบนี้ ticket ที่ผมจะเลือกหยิบไปนั่นก็คือ Ribbon Spoon และ Clown Horn ซึ่งไอเทมทั้งสองชิ้นนี้จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันเลยนั่นก็คือเพิ่มความไวในการเดินและวิ่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีความต่างกันก็แค่ Ribbon Spoon จะทำงานในชั้นเลขคู่ ส่วน Clown Horn จะทำงานในชั้นเลขคี่ และถ้าหลายคนสงสัยว่าผมไปหาน้ำหมึกมาจากไหนตั้ง หนึ่งแสนกว่า ผมก็คงต้องบอกได้แค่ว่าก็ให้ยอดจำนวนการเล่นมันเป็นคนบอกเองละกัน โดยตีรอบนี้ผมก็จะขอสุภาพหน่อยละกัน <coughs> ก้อนหินมีมงกุฎทีวีเก่า แว่นขยายหรือจะสู้ไฟแช็กกับแมกนีเซียม สตรอเบอรี่บูดเพิ่มเลือดให้ได้ นางคางคกและทิชา เปิดมาในชั้นที่ หนึ่ง ไอเจ้าทีวีมันก็กดใช้ skill บอกตำแหน่งของเหล่า Twisted ทำให้ผมรู้แล้วว่าชั้นนี้มีเจ้าบล็อกเทนและไบเน่ ผมเดินมาล่อไอเจ้าบล็อกเทนก่อน พามันไปที่ลับตาคน แต่ในระหว่างทางผมก็ไม่ได้หยิบไอเทมอะไรหรอกนะ เพราะดูทรงไม่น่าจะได้ใช้ ส่วนเทปเราก็ปล่อยให้ไอเจ้าสตรอเบอรี่บูดมันเก็บไป ผมมาเจอไบเน่แถวๆกลาง map ก็เห่าล่อมันมา แล้วก็ค่อยๆเอาไอ้สองตัวนี้พามาในที่ลับตาคน คืออย่าเพิ่งคิดลึกกัน การที่ผมจะทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้ นั่นก็เพราะว่าตี้นี้มันมีไอ้เจ้าทีวีเก่าและ ซึ่งไอ้สองตัวนี้ค่าหลบหลีกพื้นฐานมันต่ำกว่าผมที่เป็นคนล่อซะอีก และก็แน่นอนว่าชั้นนี้เราก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายพร้อมกับไอเทมสุด rare ของแดนดี้เข้าสู่ในชั้นที่ สอง ผมวิ่งฉีกขวาลากยาวมาเลย ที่ปลายทางก็พบเข้ากับ Twisted Cosmo ซึ่งก็ basic basic ตามเคย ผมเลือกที่จะล่อพาไปยังที่ไกลที่สุดจากประตู พร้อมทั้งพยายามควักลูกตามองหาอีกตัวไปด้วย จนกระทั่งเจ้าทีวีมันส่งสัญญาณบอกตำแหน่งทำให้ผมรู้แล้วว่าอีกตัวนั้นมันก็คือคอนนี่ Twisted ที่มีค่าความอันตรายเกือบจะเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นชั้นนี้ก็ผ่านไปได้แบบ easy แถมได้คู่แฝดมาช่วยพยุงงานอีกแรง แต่ถึงแม้ทรงมันจะดูดีแค่ไหน ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบความสบายอะไรแบบนี้ เอ้า เอาวะ what จบรอบนี้ก็รู้ๆกัน การ์ดสามใบโผล่มาให้โหวตเลือก พวกเราลงมติไปที่การ์ดใบหน้าเกิบแบบฉับพลัน เพิ่ม stamina ถาวรอีก สิบ หน่วย เข้าสู่ชั้นที่ สาม ผมวิ่งฉีกขวาเจอเข้ากับ Twisted Poppy พร้อมกับการบอกตำแหน่งของไอ้เจ้าทีวี ซึ่งอีกตัวก็อยู่ด้านบน แต่ในระหว่างทางผมก็ต้องกดใช้เห่าอะนะ พอดันวิ่งไปตัดหน้าจอยไลท์พอดี ว่าจะหาที่ดีๆในการล่อซะหน่อย แต่ก็ดันเข้ามาในห้องที่มีเครื่องกันน้ำหมึก พอจะเดินออกไปผู้เล่นอื่นก็อยู่กันเต็มเลย แต่เหมือนแฝดของผมเขาเห็นท่าไม่ดี งานนี้เขาก็เลยรับแทน ส่วนผมที่ว่างานอยู่ก็มาไล่เก็บเศษขนมตามทาง ไอเราที่ไม่มีอันจะกินอยู่แล้วก็ดันมาโดนแย่งไปอีกและชั้นนี้มันก็จบไปได้แบบสบายๆ
โอ้
ไม่รู้ว่าแดนดี้ไปดีดตัวไหนมา เอาไอเทมอย่าง bandage มาขายถึง
อุ้ย
สอง ชิ้นในต้นเกม และดูกระเป๋าเงินของผมก่อนแค่สักชิ้นก็ซื้อไม่ได้อะเข้าสู่ในชั้นที่
ไม่จริง
สี่ ผมก็วิ่งฉีกขวามาก่อนเลย มาเจอไอเทมอย่างช็อกโกแลตที่กลาง map ในระหว่างที่ล่ออยู่ ผมก็สงสัยว่าไอไอเทมชิ้นนั้นมันใช่หรือเปล่านะ พอลองเดินมาดูโอ้ bandage ไม่รอช้าครับเก็บอัดหน้าไปก่อนก็ผมตัวล่ออะของมันต้องใช้อยู่แล้วไหม แต่แน่นอนคู่แฝดของเราเป็นคนดี จังหวะนั้นเขารับตีนแทนผม ทั้งๆที่ผมเพิ่งจะเก็บไอเทมฟื้นเลือดไปหมาดๆช่วงที่ต้องกลับไปยังประตูจอยไลท์ก็ถูกไล่ล่า
ไม่มีเห่า ไม่มีเห่าเอาตายแล้วทำไงดี
พวกผมที่มีค่าความหลบหลีกเยอะกว่าก็แบบทำอะไรไม่ได้เลย โชคยังดีที่เจ้าสตรอเบอรี่บูดมาช่วยไว้ทัน หลังจากที่ประตูได้ปิดลงก็แน่นอน ช่วงเวลาที่การ์ดสามใบจะโผล่มาให้โหวตเลือก พวกเราลงมติไปที่ใบกลาง เพิ่มอัตราการพบเจอไอเทมระดับที่สูงขึ้นตามชั้นต่างๆ และร้านค้าของบักแดนดี้เข้าสู่ในชั้นที่ ห้า ผมวิ่งออกมาเจอน้องทิชาลูบหัวคมๆเข้าไปสักปาบเวอร์ดีครับนึกว่าเพื่อนร่วมทีม
เอ่อฮะเอ้าเว้ย
แต่เหมือนคู่แฝดของผมเขาจะเห็นท่าไม่ดี รอบนี้เขาก็เลยรับงานไปแทน ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แถมทีมเรายังไวม มากๆอีกด้วยต่างหากก่อนกลับเข้าลิฟต์ผมก็เห็นช็อกโกแลตอะนะเก็บอยู่แล้วไอเทมชั้นดีสำหรับสายล่อตีนและแน่นอนว่าแดนดี้ก็ขายของดีตามเคยเข้าสู่ในชั้นที่หกผมวิ่งเปิดก่อนเลยครับเฮาล่อป๊อปปี้มันมาพอวิ่งมาถึงอีกด้านหนึ่ง Twisted ชิมโปก็ดันมาโปะปะกันพอดีถึงแม้จะยังเป็นตัว basic basic อยู่แต่ก็เป็นการสื่อสารในในว่าพวกเราไปได้ไกลแน่นอนผมว่าจะเอาห้องนี้ไปเป็นห้องล่อล่ะครับแต่ผมเห็นว่ามีเทปถึงสองชิ้นก็เลยยอมอยู่ในที่แคบๆไปก่อนพอมีคนมาหยิบไปผมถึงค่อยเดินออกมาแต่แค่แป๊บเดียวทุกอย่างมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไวมากๆเลยอะผมที่เวลาเล่นสายล่อตีนแล้วไปสุ่มหาเล่นกับผู้เล่นคนอื่นเจออะไรแบบนี้ยากสุดๆเลยอะครับก็ตามเคยรอบนี้การ์ดสามใบโผล่มาให้โหวตเลือกคนส่วนใหญ่ลงมติไปที่การ์ดใบที่สองอะนะเพิ่มความสว่างของตัวละครตอนช่วงไฟดับเข้าสู่ในชั้นที่เจ็ดผมก็จะบอกเลยละกันว่า
อุ้ยเสียวพูดตามตรงนะ
Twisted คู่เดิมจากชั้นที่แล้วแบบเป๊ะๆเลยคือในระหว่างการล่อมันก็ดูลำบากลำบากไปหน่อยอะนะเพราะ Twisted แยกกันไปคนละตัวแต่สุดท้ายก็กลับเข้าที่เข้าทางได้อยู่ละครับก็รอได้แป๊บเดียวตูมเสร็จแล้วไวจัดก่อนจะไปชั้นอื่นเจ้าแดนดี้ก็เอา Sigma Candy มาขายถึงสองชิ้นแน่มีประโยชน์สุดๆเลยเข้าสู่ในชั้นที่แปดผมวิ่งทะยานออกไปด้วยความรวดเร็วเจอจังหวะประชิดเข้ากับป๊อปปี้พอเจ้าทีวีมันกดใช้ skill อ้าวนี่มันของเดิมจากชั้นที่หกที่เจ็ดนี่หว่าแต่ไม่รู้อีท่าไหนผมจึงกดใช้เห่าไปคงจะขี้เกียจเดินไปหาละมั้งให้มันเดินมาหาเองน่าจะดีกว่าแต่ในระหว่างรออยู่ผมก็เกิดเดินเข้ามาในโซนที่มีเครื่องกลั่นน้ำหมึกตอนนี้เห่าก็ไม่มีผมกลัวที่ Twisted พวกนี้มันจะหลุดมือไปจึงมาในที่แคบๆที่แคบแบบเสี่ยงตายสุดๆแต่ทุกอย่างมันก็ยังไหวชิวจนกระทั่งเขากลั่นเครื่องที่อยู่ข้างๆเสร็จผมก็ค่อยออกมาหายใจหายคอหน่อยซึ่งหลังจากนั้นก็ผ่านมาได้อย่างสบายเอาอะไรมากกับแค่
ชิบหายแล้ว เฮ้ยได้ได้ป่าวะ น่าจะได้อยู่หรอก
Twisted ดาดๆสองตัวการ์ดสามใบโผล่มาให้โหวตเลือกพวกเราลงมติไปที่การ์ดใบกลางอย่างฉับพลันลดระยะเวลาในการกลั่นน้ำหมึกลงอีกห้าวินาทีซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้การ์ดใบนี้มันคำนวณยังไงเข้าสู่ในชั้นที่เก้าอ้าวนี่มันด่านเดิมมุมเดิมจากชั้นที่เจ็ดเลยนี่หว่าผมรีบวิ่งพุ่งไปด้านหน้าเจอเข้ากับลูอีอีกสักหน่อยก็เจอเข้ากับคอสโมสวยจากนั้นเจ้าทีวีเก่ามันก็เปิดตำแหน่ง Twisted อีกตัวนั่นก็คือป๊อปปี้สรุปชั้นนี้มีกันถึงสามตัวแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นพวก basic basic อยู่แต่ถึงแม้จะพูดอย่างนั้นผมก็มาเสียเลือดโง่ๆถึงสองดวงโดยในรอบแรกผมตีโค้งระยะประชิดเกินก็โดนป้าบเข้าไปหลังจากนั้นพี่สตรอเบอรี่บูดก็รีบโยนเลือดมาให้ผมทันทีจู่ๆผมก็เดินตรงไปให้ป๊อปปี้
โอ้ยเหลือหลอดเดียวเอ อ
burst กะโหลกผมเฉยเลยนี่ผมไม่ได้ตั้งใจมาฆ่าตัวตายนะแต่กลับเสียเลือดถึงสองดวงให้กับ Twisted ระดับทั่วไปแถมยังเหลือ stamina แบบอู้ฟู่อีกจัดๆเพื่อไม่ให้ตัวเองอายไปมากกว่านี้ผมก็ขอตัดเข้ามาที่หน้าร้านค้าของแดนดี้เพื่อหวังว่าจะมีไอเทมเติมเลือดโผล่มาสักชิ้น
โอ้โห
เข้าสู่ชั้นที่สิบก็อยู่กับด่านตะกี้นี่แหละครับแค่มาอยู่อีกฟากของประตูเพิ่มเติมคือไฟดับตอนนี้ผมก็ล่อลูอี้มาอยู่กับตัวประเด็นคืออีกสองตัวคือตัวอะไร
โอ้กูบอ
ตอนนี้ผมการันตีแล้วว่าชั้นนี้มีกู๊ปแน่นอนซึ่งเป็น Twisted ที่จะจับผู้เล่นลากเข้าไปหาตัวได้โดยไม่มีทางขัดขืนหากโดนจับไอผมที่เหลือเลือดหลอดเดียวก็แบบโอ้โหนรกชัดๆแถมมาเจอในช่วงไฟดับอีกต่างหากนะแน่นอนว่าในระหว่างที่ล่อลูอี้อยู่ผมก็ได้เลือดเพิ่มจากนายสตรอเบอรี่บูดและผมก็ได้ยิน อะเสียงเพื่อนร่วมทีมตาย เขาคนนั้นก็คือคู่แฝดของผมเอง แต่ว่าตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาตาย สักพักก็มี Twisted อีกตัววิ่งไล่นายสตรอเบอรี่บูดผมก็ไปชิงมาแบบเสียวสุดๆ สักพักอีกครั้งตี้ผมจู่ๆก็ล่อพญามารมาหาถึงที่เฉยเลย แต่ด้วยความที่เรายังมีชั้นเชิงผ่านประสบการณ์โง่ๆจากชั้นที่แล้วมา ขอรับหน้าที่ล่อไปเอง โคตรน่ากลัวเลยอย่าส่งขี้มาว้ายโอ้ยเจ็บอีไตอีไตเอาเป็นว่าผมก็ได้เลือดจากนายสตรอเบอรี่บูดมาเพิ่มอีกนี่ผมผ่านเทปเข้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยและรอบนี้การ์ดสามใบโผล่มาให้ลงมติพวกเราที่เข็ดหลาบไปกับรอบตะกี้ก็เลือกการ์ดใบแรกลดโอกาสที่จะเจอไฟดับลงอีกเล็กน้อยเข้าสู่ชั้นที่สิบเอ็ดเปิดมากับชั้นที่เป็นโกดังสินค้าขนาดใหญ่และดูเหมือนว่า Twisted ที่ได้พบเจอก็จะเป็นคอนนี่คอสโมและทิชาผมวิ่งมาเห่าตรงจุดที่มี med kit item ที่จะเพิ่มเลือดให้ตั้งสองดวงแต่ผมไม่เอาเอาไปทำไมมันไม่คุ้มให้คนอื่นไปดีกว่าแน่นอนว่าผมก็ล่อไอ้สองตัวนี้มาที่อีกฟากของประตูและก็ไม่มีอะไรครับจบชั้นนี้ไปได้แบบสบายๆส่วนร้านค้าของแดนดี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ อี เจ็ด Button ที่ boost ความไวและค่าความหลบหลีกเพิ่มอีกตั้งยี่สิบห้าหน่วยเป็นระยะเวลาสามวินาทีแต่ผมจะซื้อไปทำไมครับค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้นตั้งยี่สิบห้าหน่วยแอสโตบวกกับสมุดสีม่วงยังเอาไม่อยู่อ่ะเข้าสู่ชั้นที่สิบสองโดยในรอบนี้พวกเราเจอ Twisted ถึงสี่ตัวชิมโปคอสโมป๊อปปี้และก็ทีชาแต่นั่นมันก็แค่จำนวนส่วนคุณภาพมันไม่ได้รุนแรงอะไรเลยครับผมมาเห่าส่งเสียงที่อีกฟากก็ล่อมาได้แล้วสามตัวส่วนอีกตัวมันหลุดไปอยู่แถวๆประตูผมจึงต้องตามไปเก็บงานที่หลังถึงจะมีจังหวะเกือบหลุดไปบ้างแต่ก็ไม่เป็นปัญหาหลังจากนั้นผมก็เอาเจ้าพวกนี้มาล่อไว้แถวๆอีกฟากและงานก็เสร็จไปได้แบบราบรื่นขากลับพวกเขาเหล่านั้นก็เลือกที่จะให้
ขอ เลี้ยวเออ
med kit แก่ผมการ์ดสามใบโผล่มาให้โหวตเลือกพวกเราลงมติไปที่การ์ดใบแรกเพิ่ม stamina ถาวรบวกเข้าไปอีกสิบหน่วยเข้าสู่ชั้นที่สิบสามเปิดมากับด่านที่คนเล่น solo run จะเหม็นขี้หน้าด่านนี้สุดๆส่วน Twisted สี่ตัวก็เหมือนกับด่านที่แล้วแค่เปลี่ยนจากชิมโปไปเป็นลูอี้เฉยๆส่วนจังหวะที่ผมเข้าไปล่อก็ได้มาสี่ตัวรวดอยู่ในกำมือเลยหมดปัญหาแล้วครับพวกที่เหลือก็แบบป้าบเสร็จเพราะไม่มีอะไรให้เล่าส่วนแดนดี้ก็ เอาอย่ามายืนบังไหมล่ะโอ้ยห่วยแตกเหมือนเดิมเข้าสู่ชั้นที่สิบสี่มาได้ด่านนี้ก็จะแอบดุกว่าที่ผ่านมาพอรอบนี้พวกเราเจอป๊อปปี้ฟิน และเชลลี่เริ่มมาผมก็จูงเชลลี่มาก่อนเลยตามด้วยฟินพามายังโซนอีกฟากของประตูก็เจอเข้ากับ แล้วป๊อปปี้ล่ะตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหนแต่พอกดเห่าไปเอ้าอยู่ข้างๆกันนี่เองส่วนอีกตัวผมก็ฝากให้เพื่อนๆจัดการก็แล้วกันแน่นอนทั้งสามตัวที่ผมกำลังล่ออยู่ความเร็วไม่เท่ากันสักตัวทำให้มีหลุดไปบ้างแต่ผมก็ยังตามไปเก็บได้อยู่และอีกจังหวะนึงที่เสียวอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังตามไปเห่าเอากลับมาได้อยู่เช่นเคยแต่ในช่วงขากลับก็ทำเอาเสียวสุดๆการ์ดสามใบโผล่ขึ้นมาพวกผมลงมติไปที่การ์ดใบแรกลดระยะเวลา
จะหลุดเอาหลุดหลุดเอาหลุดสอง เฮ้ย เฮ้ย วีวีวี วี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 
skill แบบกดใช้งานลงอีกห้าวินาทีเข้าสู่ชั้นที่สิบห้าเปิดมาผมก็ล่อคอสโมแต่เหมือนจะหลุดมือผมจึงต้องตามไปเก็บขึ้นมาด้านบนก็เจอเข้ากับป๊อปปี้เกือบทำหลุดไปอีกรอบแต่ก็ยังประคองได้อยู่รอๆอยู่ก็มีบล็อกเทนเข้ามาแจม
เอ้ย
ตอนนี้ก็ครบแล้วครับ ส่วนอีกตัวมันก็คือคอนนี่ ผมเอาเจ้าพวกนี้มาล่อตรงแถวๆอีกฟากของประตู ซึ่งก็เสียวอยู่เหมือนกัน แต่จังหวะผมมันได้ พอมีสัญญาณเตือนปุ๊บ ผมก็ใส่เกียร์หมาทันที แดนดี้ในรอบนี้ก็ยังไม่ถูกใจผมสักเท่าไหร่ เข้าสู่ชั้นที่ สิบหก เปิดมากับด่านแอสโตรที่เพิ่มเติมคือไฟดับ ผมวิ่งมาได้แค่นิดเดียวเหล่า
โอ้ย
Twisted ก็ลุมประชาทัณฑ์มาที่ผมทันที
เดี๋ยว มองไม่เห็น
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามาจากทิศทางไหนบ้าง
มมองไม่เห็น
ก็วิ่งล่อๆไปก่อน หลังจากที่รวบมาได้แล้ว สี่ ตัว ลูอี้บ็อกเทนไบเน่และสตรอเบอรี่บูดจัดๆเอ๊ะแต่ตอนเปิดมาผมจำได้ว่ามี ห้า ตัวนะ พอเจ้าทีวีเก่ามันเปิดอินฟราเรดอีกรอบให้ดูก็โอ้โหอยู่ตรงประตู
โอ้อยู่นั่นเลย
ผมก็รีบกลับไปหาแบบก้ำๆกลัวๆเพราะกลัวว่ามันจะหลุดเห่าไปรอบนึงก็แบบไม่มีท่าทีว่าจะโผล่มา
อ่ะเห่าเลยแล้วกัน อยู่ไหนอะ
ก็เสียวอยู่เหมือนกันคิดว่าหลุดไปแล้ว แต่สักพักก็วิ่งมาหาเฉยเลย แน่นอนว่าผมรีบพาพวกนี้กลับมาล่อที่อีกฟากทันที ก็ออกจะเสียวๆหน่อยเพราะต้องคอยหลบต้นกล้าพวกนี้ไปด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น กาสามใบโผล่มาให้โหวตเลือก พวกเราลงมติไปที่ใบกลาง ยัดเติมความแลเพิ่มมันเข้าไปอีก ฮะ โร พ่อมึง เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่มีเห่า ยังไม่มีเห่า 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 ยังไม่ <laughs> แตกแตก แตกแตกไฟดับอีก อยู่ไหน กูอยู่ไหน โอ้ย กูอยู่ไหน กูอยู่ไหนรอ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 ทีละตัว โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 ผมมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วใครตาย ใคร ใครแตก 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 เอาทำไมทยอยแตกกัน เออ pebble ไล่ pebble ไล่ pebble ไล่ ผม ผมให้มันไล่ไม่ได้ โอ้โอ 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 ไม่มีเห่า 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 skill cooldown skill cooldown ที่แตกหมดแล้ว ทีมกูแตกหมดแล้ว โอ้ย เดินมั่วกันเกิน ให้ผมล่อ Twisted มาให้หมดก่อนอ้า ไอ้